สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะวันนา Caregiver ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจนะคะ วันนี้จะมาทำหน้าที่อาสาสมัครพัฒนาสังคมร่วมกับประธานอาสาสมัครและเพื่อนที่เป็นประธานชุมชน ที่นี่เป็นชุมชนแออัดแล้วก็มีผู้ป่วย มีผู้ป่วยที่ยากไร้อยู่หนึ่งรายนะคะ การทรงตัวไม่ดีเพราะกระดูกทับเส้น ไม่มีอาชีพ เพราะเขาไม่สามารถประกอบอาชีพได้ อายุเยอะแล้ว แล้วก็อาศัยอยู่กับน้องชายน้องสะใภ้ เขาก็ขาดแคลนเรื่องอาหาร แต่เขาก็อยากจะได้นมนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะประกอบอาหารกินเองได้ นะคะ เพราะว่าหนึ่งปัจจัยไม่มี เพราะว่าเขามีเงินใช้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราจะเข้าเยี่ยมกัน ตอนนี้ก็นัดหมายประธานอพมและเพื่อน เพื่อนเพื่อน อาสาสมัครพัฒนาสังคมและประธานชุมชนนี้ที่ได้ส่งข่าวขอความช่วยเหลือจากพวกเราชาวอาสาสมัคร ได้ให้ไปมอบสิ่งของวันนี้เราก็กำลังจะรวบรวมของ แต่ละคนก็มีของมาก็คงจะให้เขายังชีพได้ระยะหนึ่ง นี่นะคะ นี่คือคุณฉัตรชัยนะคะฉัตรชัยคงเกิดประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคม
ค่ะ ยังเอามาให้คนใส่จนช้ำหมดแล้ว มาจากสระแก้วอะค่ะ
เขตพระโขนงนะคะ มีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมหน่อยไหมคะ
เมื่อกี้ไปยืนคุยโทรศัพท์ตรงนั้นก็เลยไปแขวนตรงนี้
กลุ่ม อาสาพัฒนาสังคมของพมกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับกระจายอยู่ทั่วไป ทั้งเขตนะครับทั้งหมดร้อยกว่าคนในเมื่อมี ผู้เดือดร้อนเรียกว่าผู้ยากไร้ทั้งหลายมีเยอะมากครับมาลงบัญชีไว้ เยอะเลยแล้วก็จู่โจมด่วนๆก็มีที่ร้ายแรงแต่อย่างวันนี้นะ วันนี้ก็ เห็นว่าเสร็จสงกรานต์แล้วเลยมาเยี่ยม เคสหนึ่งนะครับก็น่าสงสาร ครอบครัวเขา ก็ ลำบากไม่ค่อยอยู่ไม่มีไม่ไม่มีใครดูแลแล้วเขาผอมมากเลยนะครับคนเป็นเคยเป็นผู้นำชุมชนมาแล้ววันนี้มาเยี่ยมมาเยี่ยมกันเขาครับก็ ก็ ขอบคุณใน ทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะอพม น้องๆอพมกระจายอยู่ ทั่วไปทั้งเขตแล้วก็ไปเยี่ยมกันอย่างนี้ครับแล้วแต่ตอนนี้ขาด ข้าวของอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ทั่วถึงครับมันมีเยอะมากเลยครับก็ยากไร้เยอะมากนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
ค่ะก็ได้ได้ฟังจากท่านประธานอพมเขตพระโขนงไปแล้วนะคะ วันนี้เรามารวมตัวกันที่บ้านประธานชุมชนเต็งไพเราะ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานขอความช่วยเหลือเคสนี้มา เพราะว่าเคสนี้เป็นผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถประกอบอาชีพได้เนื่องจากเขาเป็นต้องบอกว่าป่วยเรื้อรังนะคะ ถ้ากระดูกทับเส้นเนี่ย ต้องเรียกว่าป่วยเรื้อรังไม่มีเงินรักษาด้วย แล้วไม่มีคนดูแล แล้วก็ไม่มีเงินที่จะยังชีพ ก็ได้แต่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้น เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ได้พบกับ คุณกฤษนะคะ คุณกฤษที่เป็นประธานชุมชนเส้งไพเราะนิดหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ชัดไหมคะ
ผมนายกิต ลารัตนารักษ์นะครับ ประธานชุมชนเซ้งไพเราะ ก็ได้ไปพบกับ ผู้ป่วยคนนี้ และได้ประสานไปกับทางท่านประธาน ของพมอพมของเขตพระโขนงและคณะกรรมการทั้งหมด ก็ได้ ลงมาเยี่ยม ได้เริ่มลงมาเยี่ยมกัน หลังจากสงกรานต์แล้ว ก็มีของเล็กๆน้อยๆที่ พอจะให้ ยังชีพไปได้ ในระยะหนึ่ง ไงผมก็ขอขอบคุณ ในผู้สนับสนุนทุกท่าน ที่ได้ สละ ทุนทรัพย์บางส่วน มาช่วยเหลือ ขอขอบคุณครับ
พูดอะไรไหมคะพี่หนูแดง
ค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรมากก็พอดีก็รู้ข่าวจากท่านประธานว่า จะมาเยี่ยมคนไข้ที่นี่ค่ะแล้วคนไข้ก็เป็นเพื่อนของหนูแดงมาตั้งนานแล้วก็เลยมาร่วมด้วยอะค่ะไม่มีอะไรมากก็อยากจะมาเยี่ยมอยู่แล้วแต่ไม่มีเพื่อนวันนี้ในทีมงานมาก็มาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
พี่จันดี <laughs> ก็ทีมงานอพมเราเวลาจะลงเยี่ยมเคสเราก็จะไปกันนะคะเราก็จะนัดหมายใครพอจะมีกำลังที่จะแบ่งปัน เราเราไม่เรียกว่าเราจะไปให้ของหรือแจกของเราเรียกว่าเราแบ่งปันกันนะคะ เพราะว่าเราก็แต่ละคนก็ไม่ใช่ว่าจะมีเหลือเฟืออะไรกันเท่าไหร่แต่ว่าเราพอจะแบ่งปันกันได้อย่างเช่นวันนี้เขาเขาขอนมมา เอ่อก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจะประกอบอาหารอะไรได้ไหมก็มีไปฝากเขาเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือซื้อมาม่าไปแล้วก็เอาเอานมไปเนี่ยทดแทนอาหารได้หนึ่งมื้อเพราะว่า ผู้ที่เราจะไปเข้าเยี่ยมวันนี้ เขาเขาประกอบอาหารเองคงค่อนข้างลำบากนะคะเพราะว่าเขาก็คงไม่มีปัจจัยอ่ะเพราะเขาเป็นครอบครัวที่ยากลำบาก แล้วก็เลยซื้อขนมปังไปสองห่อแล้วทางประธานอพม แล้วแล้วก็ประธานชุมชนเขาก็ได้ร่วมกันเนี่ยมีน้ำผลไม้แล้วเขาก็จะมีเงินใส่ซองไปช่วยเหลือให้เขาได้ยังชีพระยะหนึ่ง เดี๋ยวเวลาเราจะเยี่ยมเคสนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนมากถ้าเวลาเราเข้าเยี่ยมเคสไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยคนไหนก็แล้วแต่ สังเกตไหมคะว่าการถ่ายทำคลิปให้ท่านชมแต่ละครั้งเนี่ยเราจะไม่ถ่ายหน้าตาให้ให้เห็นชัดเจน ถึงจะชัดเจนถ่ายจำเป็นว่าจะต้องเห็นจริงๆ แต่เราจะมีสติกเกอร์เพื่อจะปิดบังอำพรางใบหน้าผู้นั้น คือเราก็ไม่ไม่อยากให้เขาได้ ได้รับความอับอายนะ เพราะบางคนเขาอาจจะไม่อยากจะจะเปิดเผยตรงนี้ แต่พวกเราชาวอพมเนี่ย เรามีจิต ใต้สำนึกที่อยากจะช่วยเหลือสังคม ให้ให้แต่ละครอบครัวให้ให้แข็งแรง นะคะ เรามีแล้วก็แบ่งปันกัน ไม่มาก แต่ก็พอยังชีพได้สักระยะหนึ่ง ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่เวลาถ่ายทำไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมการไปมอบของกันนะคะ ที่เราก็เดินกำลังเดินทางออกมากันนะคะ ตอนนี้เราก็ อยู่ในในซอยนี้แล้วก็เป็นชุมชนแออัดนี่ ท่านผู้ชมดูนะคะ บ้านเขาจะติดติดกันเลย บ้านในชุมชนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกในที่เช่า ปลูกบ้านเองแต่ที่เช่านะคะ เช่าเป็นรายเดือน ทุกๆซอยของชุมชนนี้เลย อยู่มาหลายสิบปีแล้วเนาะที่นี่เนาะ
อืม สี่ห้าสิบปี
โอ้สี่ห้าสิบปีแล้ว
ของเราของเราถูกไหม
นานมาก
หนึ่ง กดเรียกได้ครับข้างหน้านี่นะครับ
แล้วแขนขาชาไหม
นั่งอยู่ทุกวัน
อ่า
แต่ไม่บวมนะ
แล้วแล้วไม่มีแรงด้วย นอนนอนเนี่ย แบบ
อ่อนแรงซีกหนึ่งเหรอ
แบบหมดหมดแรงไปไป
ซีกหนึ่งเหรอ
บางครั้งก็ซ้ายขวามันจะสลับกันเลย
แล้วเส้นเลือดในสมองมีอาการอะไรไหม
ไม่มี เพราะว่า ไอเอ็กซเรย์ล่าสุดไอสมองปกติ และตอนที่ผมผ่าตัดริดสีดวงเมื่อ
พี่นภาพรก็ไปงานข้างในเดินอยู่เลยลากมาด้วย
เดี๋ยวว่าผมว่าจะเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
ดีดีนะลากไปมือนะไม่ถ้าไม่มากะเอาเชือกคล้องคอลาก
เขาเขาเชิญมาเหมือนกัน
ทำไม
ดีแล้วตอนคุณกิตโทรมาบอกว่าวันนี้จะมา
ง่าย เช้าบ่ายโมง
บอกแล้วคุณสัตย์ไทยก็อยู่บนหลังคาทำบ้านอยู่
ส่งให้คุณบี แต่จะมาลง
อ๋อบอกเขาไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
บอกไปแล้วผมติดต่อคุณบีเรียบร้อยแล้ว
เราไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะสิ
แล้วอีกเคสหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็หิ้วเข้าบ้านไม่ได้พวกเราก็ต้องหิ้วไปให้เขาอยู่ดี
ส่งมาตั้งแต่
เดี๋ยวต้องแกะไว้ก่อน
นะพี่วนา
ทีนี้ อันเนี้ยมันมันคือนมที่เป็นโปรตีนครบถ้วน มันมัน
เมื่อกี้ถ่ายรูปให้คุณเสือมาก
มัน มี
ยังไม่ได้ถ่าย
มันมี
ไม่ได้เยอะเลย
คุณภาพ เหมือนนมเอนชัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นนม
จะดูเข้ามาใกล้ๆดิตอนมอบของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ถุง
ตอนมอบ
ตะกี้ถ่ายให้นั่นเนี่ย
ที่ คุณนามอบอันนี้
ที่มันเป็นนมถุงแล้วเทใส่กระป๋องมัน อ่าแก้วหนึ่งใส่ประมาณหกช้อน เนาะเติมทดแทนอาหารได้อย่างนี้เป็นเสริมไปแล้วกัน
อันนี้อันนี้ซื้อเอาไว้ซื้ออะไรกิน
โอ้ยพี่รบกวนนะพี่
ไม่เป็นไร
เราก็มาช่วยกัน
ให้ของหมดไปเลย
ครับ
แล้วของ คนอีกหลายลูกเป็นกันนั่นแหละ
ได้ประทำไปซื้อ
ครับ
ของน้ำปลาทูรวมกันหมด
ครับ
พร้อมด้วยสารพัดนก
ครับ
เอาอ่ะอ่ะ
ตอนนี้เวลาเวลาทำ
เอาขายให้หน่อย
ปกติทำอะไรกินนิดๆหน่อยๆทำบ่อยไหม
ก็
ทำเองเหรอ
ก็ฝากเขาละทำทำกินเองครับก็ฝาก
เอาวันนาก็มาของกัน เอาวันนาก็มาของให้
ฝากเขา
แล้วข้าวเข้าพี่พี่
มันจะนั่นเอง
เราเพราะว่าเรามัน
หุงเองไหม
หุงเองครับ
มีมาม่าแล้วก็มีขนมปังแห้งเผื่อว่าเช้าจะดื่ม
โอเค
ก็ได้
นมกับขนมปัง
ก็ได้บัตรคนจนมา
ขออีกลูกได้ไหม
ได้
ไม่เป็นไร
ขายแล้ว
ขออีกลูกได้ไหมคัดปากเพราะเมื่อกี้กำลังคุยอยู่ไม่ได้มองกล้อง
นั่งนานนั่งนานก็ไม่ได้พอพอ
เดี๋ยวก่อนสอง สองเซ็กไวรัลสองคนที่อยู่ตรงไหน
พอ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 ยืนนะ
อยู่ซอยเจ็ดสิบสี่คนหนึ่งอีกคนอยู่
พอยืน ต้องต้องเดินอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้วถึงจะยืดได้ต้อง
เอา
ต้องอย่างนี้เดินไปสองสามก้าวถึงจะยืดยืด
ที่ว่า
เนี่ยกระดูกนี้ก็นี่ก็ไม่ใช่นี่
มันงอกทับเส้นประสาท
จากที่เป็นคนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์
อืม
เออ
อ่ะ
รูปร่างรูป
แรง
มาเห็นก็ตกใจตอนที่มา
ร่างตัวใหญ่
มันงอกข้อต่อเหรอ
สำรวจอ่ะแล้วบอกโอ้โหจูผอมขนาดนี้เหรอก็มาสำรวจเขาไง
ไอ้บรรณานวดไอ้พวกนวด
เมื่อก่อนไม่ค่อยได้มาไงไม่ได้มามาอยู่
กระดูกงอกมันทำไม่ได้
เหรอ
แล้วมันจะ
มันงอกแล้ว
มันจะปวดล้าตลอดเลย
เออ
ต้องต้องแบบ
นี่นี่มันมันนี่ไงมันมีผลนี่ไง
ต้องขยับ เนี่ย
แล้วหมอไม่มีให้ยาอะไรเหรอ
กึกกึกกึกเนี่ย
ไม่มีให้ยาอะไรมากินเหรอ
มัน
ก็มีมีแต่ยาแก้ปวดแก้อักเสบ
ทำไมกระดูกดังกึกๆมากดกันเลยนะ
แล้วก็ ยาบำรุงกระดูกเนี่ย
อ่าอืมก็คือ
นี่มันก็ไปส่วนต้นคอเหรอ
ไม่ได้ดัง
อืมขึ้นหมดเลย
มันก็ถึงโดนเส้นประสาทไงมันไปเป็นไปเกิ๊กแถวนี้ไง
ก็มันมันเลยมันมันจะมึนงง ตลอด เนี่ย
คนเราก็อย่างนี้ แก่แล้วก็
อืม
ถ้า
ไม่มีอะไรดี
ลูกหลานไม่มีลูกหลานไม่มีก็ไม่ใช่
ไม่
ลำบาก
ก็
สำรวจสำรวจกระดูกไว้ก่อน
ก็ก็คิดว่าสังขารยืมเข้ามาเขามาทวง
ถึงเวลาก็ถูกเวรคืนไงอย่างพระพยอมบอกอะ
เขามาทวงคืนแล้ว
อืมของ
อันนี้ยังไม่ได้ไปกันเลยนะคุณกิตซอยห้าแปดเนี่ย
ของ ของ คุณกิตซอยห้าแปดที่ว่าพูดด้วย
มีแพมเพิร์สไปวันไหน
เพิ่มด้วยเพิ่มด้วยจะต้องการด้วย
ไปจะไปปะล่ะ
ไปวันไหนอะ
ถ้าไปยายตุ้ยเหรอ
ไปวันเนี้ย
ยาย
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้เอาแพมเพิร์สมา
แม่ไปไปก็ไปสุขใจเอาดิ
ก็เมื่อกี้คุณกิตบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนัดกันคุณชัดชัยก็บอกว่าจะต้องใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยกางเกงในอะสีชมพูบอกจะใส่ไว้ข้างนอกก็ไม่ยอม
สีชมพูเลยดิไปงานมาไม่เดิน
อะไรอะ เรานะอุตส่าห์
ไม่
มาเลย
อยู่ข้างนอกต้อง
เป็นไรเออ
ไปงานไปงานรดน้ำศพ
วิ่งกลับไปเปลี่ยน
อันนี้
มาไม่
เออ
ก็เลยบอกว่าวันนี้อยู่ศูนย์ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ลืมเลย เออ
ยังบอก
อะไรหลากหลายดี
ไม่วันนี้ใส่เสื้อ
ไป
ไง
เขียวไปเยี่ยมผู้
งานรดน้ำศพของแม่คุณ
ซื้อ
ป่วยก็ต้อง
คุณกิตไง
กันสมหลากหลาย
วิ่งกลับไป
ไอ้เจ้าภาพ
วัยอะไรก็ได้
เปลี่ยน
คือต้องต้อง
นี่เดิน
สวัสดีเป็นทางการนะคะท่านผู้ชม
ไอ้รถของเราเองไม่เป็นไรเนาะ
ภารกิจที่วันนี้เรานัดหมายกัน
เช่าเขา
เอาของมาเยี่ยมผู้ป่วย
เอาแล้วทำไมอยู่บ้าน
ทั้งนมขนมปัง
ทำไม ของตัวเองไง
แล้วก็มาม่าก็มอบกันเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็ถือว่าเป็นเสร็จอีกหนึ่งภารกิจ แต่ช่วงบ่ายวันนี้ก็ได้เข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุตามบ้าน ตรวจวัดความดัน เสร็จก็รีบเปลี่ยนเสื้อมาที่นี่เลย ก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องลงมาเยี่ยมกันพร้อมกับพยาบาลศูนย์สามสิบสี่โพสีและนักสังคมสงเคราะห์
ก่อนป้าแต๋วเขาก็
เราก็จะมาเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออะไรมาให้เขากินด้วย
บ้านญาติเขาอยู่ใกล้บ้านผมนิดเดียว บ้านผมอยู่ปากซอยเขาอยู่ท้ายซอยเขาไปเรื่อยแหละ
เพราะว่าคนเขาไม่มีคนหาให้กินนะนะคะ
เมื่อก่อนนี้เดิน
ก็แบ่งปันกันไป
อืม
ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำงานของอาสาสมัครพัฒนาสังคมด้วยนะคะ
ไปเอายาเขาแล้วไม่
สวัสดีทุกๆท่านค่ะ
เมื่อวานมาแล้วไง ก็ไม่มีประมาณ ตอนนั้นเล่นมันไป
วันนี้ได้แต่คุยกันแต่ว่าลืมลืมเอามาให้
ตอนนี้จะทำอะไรยกของหนักอะไรก็ไม่ได้
ซื้อรัดหน้ามาฝากเขาชอบกิน
พอ พอพอยกแล้วหัวทิ่มเลย
เป็นไรเดี๋ยว
ลูกหัวทิ่มเลย แล้วตามันก็เริ่มมองไม่เห็น
พี่ไม่ค่อยกินอะไรไงก็เลยไม่มีแรง
เมื่อวานมาเยี่ยม
กิน ต้องกินต้องพยายามกินนะ ร่างกาย สู้ไม่ไหว แล้วเรื่องการนอนไม่หลับล่ะดีขึ้นไหมอะ
ตอนนี้ ไม่ดี